สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้ชายชลของเราออกดอกนะคะ แล้วก็ผสมเกสรช้าไปหนึ่งวัน นี่มาถ่ายให้ดูนะคะ เกสรตัวผู้ออกฟูหมดแล้วเห็นไหมคะ นี่คือเกสรตัวผู้ของชายชล ของดอกบอนสีนะคะเพื่อนๆ ตรงกระเปาะข้างล่างที่เป็นกลมๆนี้คือ เกสรตัวเมียจะอยู่ข้างในนะคะ เราต้องกรีดตัวนี้ออกมา เพื่อจะเอาเกสรที่มันฟูอยู่นี้ ไปผสม แต่ว่า เฟิร์นเองจะไม่ผสม เกสรของชายชลกับชายชลนะคะ จะเก็บเกสรของชายชล แล้วก็เอาเกสรของตัวอื่นมาผสมนะคะ ต้นนี้คือชายชลนะคะ สวยมากๆอีกต้นหนึ่ง ไม่กล้าขยับแปลง <laughs> เพราะว่า กลัวกลัวเกสรตัวผู้เขาจะร่วงนะคะ ต้องเก็บเกสรก่อน จริงๆต้องผสมเกสรตัวเมียก่อนตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าช้าไปนิดนึง มีตัง รอก่อนลูกรอก่อน ตอนนี้เลี้ยงเลี้ยงลูกแมวนะคะ เขากำลังอยากจะกินนม แต่ผสมเกสรดอกไม้เสร็จค่อยไปป้อนนมน้องเนาะ ส่วนอีกต้นหนึ่งคือต้นนี้คือช้าไปแล้วค่ะ ร่วงหมดแล้ว แต่ว่าจะลองเอาเกสรมาเก็บดูว่า จะเก็บได้ไหมจะผสมกับชายชลดู บอนสีต้นนี้ อ๋อชื่ออะไร น่าจำชื่อน้องไม่ได้แล้วค่ะ บอนสีต้นนี้ ก็เป็นบอนเก่าโบราณนะคะ เป็นบอนเก่า ที่สวยที่สวยมากๆต้นหนึ่งเลยเนี่ย จำชื่อน้องไม่ได้เฉยเลย เนี่ยค่ะมีอยู่สองต้นนะคะ วันนี้ก็จะลองผสมดูนะคะ แต่คิดว่าไม่น่าจะติดเพราะว่า มันตั้งแต่มันน่าจะตั้งแต่วันก่อนนู้นแล้วอะแต่ว่ายังพอมีเกสรตัวผู้เหลืออยู่ เดี๋ยวลองเก็บดูเผื่อ เผื่อจะเอาลองมาผสมชายชลดูจะเป็นยังไง ชายชลนะคะ ชายชลต้นนี้มีหน่อแล้ว หัวเขาน่าจะใหญ่มากๆแล้ว นี่คือต้นลูกของเขา ต้นหน่อนะคะ เนี่ยสวยมาก ป้ายสวยทุก ป้ายสวยทุกใบเลย ต้นแม่พันธุ์ของเขาเป็นเป็นไม้ที่สวยมากๆ ในช่วงที่ บอนสีราคาแรงๆ แม่พันธุ์ของต้นนี้ อยู่ราคาหมื่นกว่าบาทเลยนะคะเพื่อนๆ แม่พันธุ์ของต้นนี้อยู่ในราคาหมื่นเจ็ดเลยนะคะ นี่คือ บอนสีชายชลนะคะ จะไม่ผสมเกสรให้ดูนะคะ มาถ่ายคลิปให้ดูกัน อ่า เป็นคลิปไม่ยาวนะคะ สามนาทียาวไปครับ อ่ะ ยาว ยาวไปละสามนาที อย่างนั้นก็ ฝากติดตามชายชลของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ